แต่วันนี้ความสำเร็จสำหรับดุนยา สิ่งที่ออกมาเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมีรถหรูมันไม่ใช่ว่าผมมีบ้านใหญ่แต่มันอยู่ที่ว่าความสำเร็จคือการใช้ชีวิตอย่างไรให้ทุกวันมีความสุขครับคุณผู้ชม ถ้าคิดตามความคิดของมนุษย์เราจะเสียใจแต่ถ้าเราคิดในภาวะของการเป็นบ่าวนะบ่าวที่มีพระเจ้านะเราจะดีใจนั่นก็คือการที่อัลลอฮ์ไม่ให้ในสิ่งที่เราขอไม่ให้แล้วทำไมดีใจอัลลอฮ์ไม่ให้สิ่งนั้นแต่อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีกว่าบางคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้สิ่งที่ดีกว่ามาแล้วเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยดังนั้นเนี่ยถ้าสิ่งใดก็ตามที่เราขอและยังไม่ได้จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆเพราะสิ่งที่เราขอมันไม่ work ฮะมันไม่ได้ดีกับชีวิตของเราครับแต่อัลลอฮ์ให้สิ่งที่ดีกว่าบางครั้งการขอแล้วไม่ได้นั่นคือสิ่งที่ดีกว่าด้วยซ้ำดังนั้นจงเชื่อมั่นและไม่เสียดายอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดไว้ว่าให้เป็นของเราเพราะอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่เราไม่รู้หลายสิ่งที่เราอยากได้อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราแต่ในทุกอย่างที่อัลลอฮ์เลือกให้มันดีที่สุดต่อเราแล้วจริงๆเราต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แบบนี้เลยครับสิ่งใดก็ตามที่พระองค์ทรงมอบให้กับบ่าวคนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องเชื่อมั่นแบบนี้จริงๆแต่กว่าที่เราจะเกิดความเข้าใจแบบนั้นได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้เป็นสิ่งที่ดีต่อเมื่อบ่าวคนนั้นเป็นบ่าวที่ต่ออัตต่ออัลลอฮ์เป็นบ่าวที่ขัดเกลาใจของตัวเองเพราะในอัลกุรอานในซูเราะห์ที่แปดสิบเจ็ดอายะห์ที่สิบสี่พระองค์ได้ดำรัสอยู่ในอัลกุรอานว่าแน่นอนผู้ที่ขัดเกลาตนเองย่อมบรรลุความสำเร็จพี่น้องครับผมอายุมาถึงขนาดนี้แล้วนะถึงแม้ว่าผมอาจจะอายุไม่มากเหมือนกับพี่ๆหลายท่านที่เป็นแฟนรายการแต่ผมก็สามารถพูดได้ว่าอัลลอฮ์เมตตาให้ผมผ่านความยากลำบากมาเยอะมากจริงๆจนมาถึงวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เราโหยหาสมัยก่อนเนี่ยมันคือความสำเร็จแล้วเราก็ตั้งว่าสิ่งนี้ถ้าไปถึงแล้วคือสำเร็จแต่วันนี้ความสำเร็จสำหรับดุนยาสิ่งที่ออกมาเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมีรถหรูมันไม่ใช่ว่าผมมีบ้านใหญ่มันไม่ใช่ว่าผมมีตำแหน่งหน้าที่หรือได้รับการแต่งตั้งอะไรที่เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติแต่มันอยู่ที่ว่าความสำเร็จคือการใช้ชีวิตอย่างไรให้ทุกวันมีความสุขครับคุณผู้ชมความสุขนี้ไม่ใช่มาจากการสนุกสนานด้วยปาร์ตี้สนุกสนานด้วยสิ่งที่มาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเราแต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นด้วยความสงบในทุกๆยามในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราทำใจแล้วเข้าใจและยอมรับแล้วเรามีความสุขได้วันนี้ผมตกผลึกเลยว่านี่คือความสำเร็จครับความสำเร็จที่ไม่ต้องรอมันจึงเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในทุกๆเวลาวันนี้ตื่นเช้ามาเจอภรรยาเจอหน้าลูกคุณแม่ยังมีชีวิตยังได้ทำหน้าที่ดูแลทุกคนที่เรารักได้มีโอกาสมาจัดรายการนี่คือสำเร็จถามว่าผมตั้งเป้าหมายไหมผมทำธุรกิจผมก็ต้องตั้งเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จแต่ระหว่างถึงความสำเร็จในทุกๆวันมันคือความสำเร็จระหว่างทางที่มีความสุขที่สุดเพราะเรารู้ว่าความสุขสงบเกิดขึ้นในใจหัวใจเริ่มรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา เพราะมันไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ใจของเราสงบได้ นอกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าดำรัสอยู่ในอัลกุรอาน